เฮ้ยพูดแล้วของมันขึ้นเลย
โอ้ยเอ็งโยนไปไหนเนี่ย
พูดแล้วของมันขึ้นไง มันก็เลยขึ้นไปบนต้นไม้
รายนามผู้เข้าประกวดคนถัดไป เด็กหญิงโบนัส ผู้สนับสนุนอย่างเป็นทางการซีอิ๊วขาวตาเด็กไม่ใส่กางเกงลิงส่งเข้าประกวด
เหงาไส้ไหมล่ะดึงไม่ขึ้น ดูสิครับท่านผู้ชมเดี๋ยวหาว่าเก่ง เยมโลพร้อมไหมวันนี้พวกเราจะซ้อมกระโดดข้ามรั้ว
<laughs> สบายสบายเพื่อนอ้วน เพราะว่าเราคือหมูบิน
เป็นอย่างอื่นไม่ได้หรือไง
งั้นไก่บิน
เออค่อยว่ากันไป น่า
นอพวกมันกระโดดซ้อมกันใหญ่
ดีๆนะเฮ้ย ตั้งใจซ้อมปีนี้โรงเรียนเราต้องเหรียญทอง ค่ะ กรรมการพร้อมนะ
ครับปีบ
เยี่ยม
ด่อยๆต่อไปตาเราและยมโล เฮ้ยผอมเป็นกรรมการให้เทเดอ่ะมาเลย
ผอมเป็นกรรมการให้ เด้
เฮ้ยปีนี้อย่าทำให้เสียชื่อนะเราต้องลงแข่ง
เออรู้แล้วนะอ้วน
กรรมการคุณต้องพร้อมนะ
เข้าใจปะ
พร้อมนะ พร้อมเด้ 3 2 1ไป
พร้อมเด้
ทำไมไม่วิ่งอ่ะ โอ้ยก็เดี๋ยวที่คนมาลุกช้า
เออเข้าใจปะคนมันอ้วนอะ
โอ้ยยมโล จะเบียดมาทำไมเนี่ย
ยังไม่ได้เบียดเลย
โอ้ย
โอ้ยแล้วเราจะแข่งได้ไหมเนี่ย ไม่ได้ พูดว่าอะไรนะผอม
อะไรนะผอ
ด่านนี้จะทดสอบความรวดเร็วในการเลี้ยงบอล อย่าอืดอาดเข้าใจไหม
ค่ะ ง่ายง่าย
เข้าใจกันแล้วใช่ไหม
ครับ
<laughs> สบาย อาจจะหลุดมือบ้างไปนิดหน่อย แต่ก็ยังเร็ว
<laughs> การเลี้ยงบาสมันไม่ยากและมันไม่ง่าย
เฮ้ย สักทีดิ
เป็นไง หนาว
หนาวจนเหงื่อท่วมเลยอ้อน
เฮ้ย สปีดบาสของพี่อะอย่างเทพเลยนะน้องๆ
ดูนะดัก เออ มาเหอะ
<laughs> ทำได้เปล่าลูกหมู 2-3 ตัว เฮ้ยโบนัสมันว่าเองอะลูกหมู 2-3 ตัว
แน่ใจ
เฮ้ยอ้วนมันด่าเองอะ
ของมันขึ้นอย่างนี้ต้องโชว์
จัดไป
เดี๋ยวจะหาว่าพี่โกงใช้ลูกเล็กนะเว้ย ขอบใจนะทีมงาน การเลี้ยงมันไม่ใช่ง่ายๆจำไว้หนูๆ
เฮ้ยยืนรอนานแล้วเว้ย โอ้ยเร็วๆดี
เฮ้ยอย่าเร่งดิ โอ้ยขอโทษ โอ้ยอุ้ยขอโทษ
อย่าโดนขานะอ้วนเพื่อนกัน ไม่โดนขาแต่โดนหัว ทำไมไม่เลี้ยงให้มันไวๆอ่ะ
ช้าๆแต่มั่นคง
โอ้ยเลี้ยงดีๆดิปะโถเอ้ย
เป็นไงล่ะการเลี้ยงลูกแบบความเร็วสูงจับเวลาได้เท่าไหร่นะทีมงาน ฮะเท่าไหร่2 นาทีเลยเหรอ
อ้วนส่งมาตาเราแล้ว
เออได้เพื่อน
ยังจะมาพูดอีกนะ โอ้ย
ยำโล
เจ้าหนูทั้ง
1 2 3 4 5 บวก 1 เป็น 6 คน
6 คนดูพี่นะ
ก็แล้วทำไมไม่พูด6ทีเดียวจะมาพูด5บวก1เพื่อ
อุ้ยพูดแล้วของมันขึ้นเลย
โอ้ยเอ็งโยนไปไหนเนี่ย
พูดแล้วของมันขึ้นไงมันก็เลยขึ้นไปบนต้นไม้
เฮ้ย เรายังไม่ได้เลี้ยง
อ๋อ เอ็งอยากเลี้ยงใช่ไหม ได้ นอนซะเถอะกายนอน ติ่งลิงติ่งลิงติ่งลิงติ่งเริ่มง่วงบางยัง
ยังเลยยังเลย
อ๋อ นอนซะเถอะกายนอน ติ่งลิงติ่งลิงติ่งลิง
เฮ้ย ไปเก็บมาเลยนะลูกบาสอ่ะ
เดี๋ยวรอไป
เฮ้ยมันดิ
ให้ข้าไปจริงๆเหรอ จริงเหรอ แล้วเราตัวอ้วนจะเก็บไงอ่ะ เดินไม่ถึง
ไม่เป็นไร เดี๋ยวส่งเพื่อนมันไป
ใครวะ
แล้วจะเก็บยังไงเนี่ย ชวนมาดับเพื่อน
พวกมันผลไม้มา
คืออะไรผลไม้มา
ผักมาไงแฮม
เก็บให้ได้นะ
คุณว่าอะไรเพื่อนผมเดี๋ยวมีฮี
ไปอยู่ด้วยกันเลย เก็บไม่ได้ไม่ต้องกลับบ้านนะลูกบาสค่ะ ไปกลับ
เอ็งก็เดินไปฝั่งนู้นสิ
ช่วยแล้ว
ไม่เป็นไร เดี๋ยวกายใช้นักกระโดดจัดการ
ไปดิ
เดี๋ยวลองกระโดดดูก่อนนะ ดูท่าทางจะโดดไม่ถึงกลับบ้านก่อนนะ โชคดี
โอ้โห ไปอย่างไวเลย
ผอมทิ้งเพื่อน นั่นลูกบาสใครอะ
ไหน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  อยู่ไหนอ่ะอ้วนไม่เห็นมีเลยเผื่อได้เอาไปคืนนางเป็ดไหนอยู่ตรงไหนวะ อ้าวอ้าวอ้วน อ้วนอ้วน โอ้อย่าบอกนะปล่อยให้เราเก็บลูกบาสอยู่คนเดียวอ่ะไม่มีปัญหาเอโร jumping ต้องเจอแรงกระโดดขั้นสูงสุด เหนื่อยเว้ย เอ้าทีมงานยืนดูอะไรล่ะ เอ้ามาทำไมอ่ะอ๋อให้เอาลูกเนี้ยปาอัดลูกนู้นจะได้ล่วงลงมา <laughs> รู้จักเอลโล3แต้มน้อยไป เฮ้ยโดดไม่ถึงแต่ยังมีความแม่นเว้ย
เป็นไงหนูหนูกางเกงของพี่อย่างหลวม ก็เอ็งซื้อมาผิดไซส์ไง
ใช่ใช่
เปลืองตังค์หรือใช่เหตุ
เปลืองตังอะไร PLS กางเกงตั้งแต่5 ปีที่แล้วโว้ย เฮ้ย อันเนี้ยมุก
เฮ้ยชานมไข่มุกเหรอไปดิ
เอ็งหยุดหาของกินสักแคลปได้ปะ
ทุกคนมันหิวนะเหมือนน้องสาม
น้ำเปล่ากินปะ
ไม่อะอยากกินชานมไข่มุก ดูนะน้องๆพี่จะไปเวทีแมวเดิน
แมวเดินอย่าง
Cat walk Cat แมว
Walk เดิน
แมวเดินถูกแล้ว
เวทีนางแบบพวกเองคงไม่รู้จัก เขารับคนที่มีส่วนสูง 160 อัพขึ้นไปเว้ย
แล้วเองถึงเหรอ
ไม่ถึงอ่ะ แต่ไม่เป็นไรข้าก็ยัง LS
ได้ LS ดูนะ
รายนามผู้เข้าประกวดคนถัดไป เด็กหญิงโบนัส ผู้สนับสนุนอย่างเป็นทางการซีอิ๊วขาวตาเด็กไม่ใส่กางเกงลิงส่งเข้าประกวด และผู้สนับสนุนอย่างไม่เป็นทางการ
เยอะจังเลยนะคะที่สนับสนุนเดียน่ะ
ยามองตาลิงขี่จักรยาน
ลิงขี่จักรยานกายกรรมหรือเปล่าคะ
เอออย่าล้อสปอนเซอร์นะหมุนตัวอีกรอบนึงผู้เข้าประกวดให้คนทางบ้านได้ลงคะแนน เยี่ยมมากค่ะ
เอ้าแล้วค่ะ
เองไม่ LS อดประกวด
ส่วนกรรมการก็จะไป
เองหุ่นเหมือนถังแก๊ส
เขาไม่รับหรอก
ว่าจะเอากางเกงไปบริจาคแล้ว
เออ เหมือนกันเลย
หุยเข้ามาเคาะประตูบ้างดิโถ
ขออนุญาตนะผม
ดีนะครับ หลบเหมือนเดอะแมทริก แล้วมานี่ทำไม
ว่าจะเอากางเกงไปบริจาคอยู่อ่ะ
รู้จักเสียดายของมั่งดิ ใส่ไม่ได้แล้วเหรอ
โอ้ยพี่ก็ใส่ไม่ได้ไงเลยเอาไปบริจาค
อยากดูไหมล่ะ ใส่ไม่ได้ยังไง
ดูดิ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยใส่ได้แค่ขาเดียวเห็นไหมเนี่ย
โอ้ยรัดเตี้ยวเลยครับผม
เหงาใส่ไหมล่ะ ดึงไม่ขึ้น
โอ้โห จะเหมือนกางเกงในอยู่แล้ว
ดูสิครับท่านผู้ชมเดี๋ยวหาว่าเก้ง
ตัวนี้เหมือนกันเลยเพื่อนอ้วนโธ่ แล้วอย่างนี้จะไม่ให้เอาไปบริจาคได้ยังไง เดินไม่ล้มก็บุญแล้วเฮ้ย
สนุกไหมครับเพื่อนๆหนังสั้นภาษาตอน
อ้วน VS ผอม EP 2
ก่อนจบคลิปพวกเรามีคำถามด้วยนะคะ
เยี่ยมโลกับตินเปลี่ยนกางเกงคนละกี่ตัว
กี่ตัว ไม่รู้สิ
ทำไมเราไม่ได้โชว์ LS
มันว่าเราเป็นถังแก๊สอะ
อย่าลืมกดติดตามพวกเราทุกช่องทางตรงนี้ด้วยนะครับ